สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
อ่าวันนี้เราอยู่กับสองหนุ่มโชกุน-แอสตันอ่ากับการร่วมงานกับ
ครับ
Dr.Ally ครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกสนุกมากๆครับแบบว่าแฟนๆแบบ joy มาก
อ่า
ใช่
ก็รู้สึก happy มากที่ได้โอกาสนี้ครับ แล้วก็ได้เจอแฟนๆ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆครับ
อ่าวันนี้ได้ข่าวโชว์ skill วาดรูปด้วย
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่อยากพูดถึงเลย
<laughs> ยังไงเออให้คะแนนให้คะแนนเออวิชาศิลปะเรายังไงดี
วาดรูป เอ่อสักสิบเต็มร้อย
โอ้ถ้าถ้าโชว์สิบเต็มร้อยผมน่าจะหนึ่งเต็มร้อย
เออ
ผมก็แย่พอๆกัน
เออนะแต่ว่าถือว่าสนุกสนานกับแฟนๆเนาะ
แต่ว่าวันนี้คือแอสตันไม่ค่อยสบายเนาะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็เพิ่งมาจากโรงพยาบาลเลยครับ
อ่า
เหมือนเมื่อวานไข้ขึ้นเมื่อวานสี่สิบเลย เลยก็ไปไปนอนที่โรงพยาบาลแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ แต่วันนี้ก็เต็มที่กับกิจกรรม
อืม
เต็มที่ครับเต็มที่
เลย
อืม
กลับบ้านไปนอนเลย
อ่า
เออเป็นไงเป็นป่วยเป็นอะไร
แค่เป็นไข้เป็นไข้ปกติครับแค่สูงนิดนึง
อืม
เปลี่ยนอะไรอย่างงี้อ่
เอออากาศเปลี่ยนเดี๋ยวเราต้องดูแลรักษาสุขภาพนะว่าช่วงนี้เรากำลัง
ใช่อาจจะอาจจะเป็นไม่ได้
hot ด้วย
เออ
เออ
นี่ so hot
so hot so hot
so hot ด้วยเปล่า
อือหือ อ่าเป็นไงคะไปเดินสายแฟนๆเจอแฟนๆต่างประเทศมาด้วยใช่ไหมเพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งไปเวียดนามมาครับ
เวียดนามมา
อ่าเป็นไง
โฮ
ใช่ครับ
บ้างลูก
จิมินห์
โห
ก็สนุกครับสนุกสนุกมากแล้วแบบ
ครับ
joy ผมรู้สึก joy มากแบบว่าแฟนๆแบบดูแบบยังไงอะเขาดูแบบมีความสุขมากกับการที่แบบ
ใช่
เจอเราอย่างเงี้ย
โอ้แล้วก็ต้อนรับพวกเราแบบสุดยอดมากแบบตั้งแต่ที่สนามบินเลยอะครับรู้สึก
อืม อืม
ปลื้มปลื้มใจจริงๆมีคนเยอะมากแล้วก็
ใช่
energy ตอนแฟนคอนคือแบบกรี๊ดทุกคนอะครับแล้วแบบมันก็ช่วยทำให้พวกเราแบบ enjoy มากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ส่งพลังส่งพลัง
อืม
ส่งพลังใช่
จากนี้ล่ะมีไปเจอแฟนๆที่ไหนอีกไหม
อ่ะ เออมีไปกับประเทศไหมเอ่ย
ตอน
ตอนนี้
ณตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าก็หวังว่าจะมี
เออ
อ่าเริ่ม
เออ
หวัง
ติดใจแล้ว
ใช่ครับ
หวังว่าจะมีในอนาคตครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์
ซีรีส์เราดีกว่า
เออนี่พี่ดูแบบว่าตัว trailer pilot ไปแบบหลายรอบแล้วดีมากเป็นยังไงบ้าง
<laughs> Seventeen
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เราแบบว่า
มากครับ
ครับ
ไปอ่าน feedback บ้างไหม
โอ้โห
โห <laughs> อ่านทุกวันเลยครับ
อ่านอ่านครับ
เออ
นั่งอ่านบน YouTube X
อ่านอ่านเยอะ ใช่ TikTok
TikTok ทุกอย่างเลยครับ
ใช่
เออเป็นไง
ก็ ตื่นเต้นมากจริงๆครับตื่นเต้นแล้วก็แบบแบบ feedback ที่ได้มาคือดีมากๆเลยครับ ก็ผมกับโชกุนก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าทุกค่นจะได้
ใช
enjoy กับซีรีส์พวกเรา เพราะพวกเรา
อืม
อืม
ตื่นเต้นจริง
อ่า
ใช่ครับ
โชกุนล่ะครับโชกุนล่ะเป็นยังไงบ้างอ่านแล้ว
ก็ รู้สึกรู้สึกดีครับที่แบบว่าเออแฟนๆทุกคนแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยผมก็ไปส่องแท็กส่องอะไรเงี้ยก็เวลาแบบเห็นคลิปแบบ mass mass อะไรเงี้ยผมก็ชอบส่งให้แอตตันดู
อ่าจริงเหรอ
ๆใช่
เขาเขาไปทำอะไรยังไงกันเขาไปตัดคลิปอะไรยังไงกัน
อ๋อตัดคลิปแบบเป็นซีนที่แบบ
ตอนรูปหัวหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ได้ได้ข่าวว่า
<laughs> เฮ้ยมีรูปหัวด้วยเหรอ
ตอนรูปหัวหรือเปล่า
ได้ได้ข่าวว่าซีนซีนสระว่ายน้ำเป็นซีนโปรดของหลายๆคนมาก
อ่ามีความน่ารัใช่ไหมคะอืมพอพอเราแบบว่าได้เห็นภาพออกมาอย่างนี้แล้วแฟนๆพูดถึงเยอะๆแล้วแบบยังไงอยากเปิดกล้องเลยไหม
<laughs> สับ
โอ้อยากอยากเลยครับถ้าถ่ายได้วันนี้ผมก็ไปถ่ายแล้ว
โอ้โห อันนี้อยากอยากเลย ใช่ <laughs> ใช่
แต่ก็นอกจากเหมือนแบบ feedback แบบคนบอกว่าสนุกอย่างนี้มันก็สำคัญด้วยที่ผมกับโชกุนต้องทำการบ้านกับเรื่องนี้เยอะเพราะว่า
อ่าใช่
เรื่องนี้เป็นมี topic ที่
อ่า
อ่าตัวเอ่อ
ก็น่าสนใจมากนะ
ใช่เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากแล้วก็เหมือนแบบในมุมมองผมผมว่าสำคัญมากๆที่เหมือนแบบคนจะได้เห็นแล้วคนจะได้เข้าใจครับ
อ่า
อืม
แล้วก็
เราเออตอนนี้เราเตรียมอะไรยังไงบ้างเพราะว่าแบบพอเปิดไปแล้วแบบคนเริ่มฮือฮาแล้วคนจะคาดหวังแล้ว
ตอนนี้
ก็สิ่งแรกก็เริ่มด้วยการอ่านนิยายก็
อ่า
อืม
อันนี้ใหญ่
อ่านนิยาย seventeen Spring แล้วก็เข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วก็ทำ research เกี่ยวกับเรื่องเชื้อ เอช ไอ วี ครับแล้วก็ว่าเหมือนแบบมันแพร่ยังไงคนที่มีเขารู้สึกยังไงบ้างอย่างงี้
อืม
ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็แบบ empathize กับคนที่มีครับ
อืม
โชกุนล่ะครับยังไงบ้างเตรียมอะไร
ครับ ก็อ่านนิยายเหมือนกันครับอ่านนิยายแล้วก็เออเหมือนต้องไปฝึกว่ายน้ำเพิ่มด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ย
อืม อืม
เป็นนักกีฬาแบบว่าแทบจะแบบทีมชาติไหมเกือบปะ
กีฬา
น่าจะเกือบ
เกือบทีมชาติใช่
เยาวชนอย่าง
อ่า
เยาวชนทีมชาติเลยซึ่งแบบก็ต้องแบบว่ายให้มันแบบเก่งอ่ะใช่ก็เลยต้องแบบใช่ครับ
เงี้ยเนาะ ให้ดูเป็นแบบนักกีฬาแบบระดับนี้เลยจริงๆใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าแบบแอสตันอ่านนิยายภาษาไทยได้ใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ยได้
อย่า
ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเราเรียน
ได้ได้ ได้
ขอบคุณที่ให้กำลังใจแต่ว่าก็
อินเตอร์ไงใช่ไหม เออ
อ่านได้แต่ช้าอ่านช้านิดนึงแต่ว่าได้ข่าวจากนักเขียนว่าจะมีเวอร์ชั่นอังกฤษออกมา
อ่
อ่
ด้วย
อ่
า
า
แล้ว
า
เพื่อแอสตันโดยเฉพาะเพื่อแอส
ก็
<laughs>
ตันโดยเฉพาะเหรอ
ไม่ไม่ก็สำหรับแฟนอินเตอร์อย่างงี้แต่ก็ผมก็โล่งใจนิดนึงผมจะได้
อ่า
อ
ทำความ
อ๋อ
อ่าน
เข้าใจ
พี่นึกว่า
ืม
ด้วย
ใช่
โชกุนไปอ่านให้ฟังอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ยจะมาอ่านให้ไหมล่ะ
อะไรอย่างนี้เอ
เฮ้ย
อ่
อ
อ้าว
า
เฮ้ย
เออยังไง
คุณพูดอย่างนี้
ไม่เป็นไรผมทำได้ผมทำได้
ได้ได้
ผมต้องฝึกภาษาไทยด้วยไง
เออ
แต่ว่ามันก็อาจจะต้องแบบทำความเข้าใจไงโชกุนอาจจะได้แบบช่วย
อ่
อ่
นิดนึงไหม
า ก็ถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวถาม
า วิดีโอคอลมา
เออหรือจะยังไงคะ
หรือจะให้
หรือจะ
เออแต่ว่าแบบแฟนๆแบบลุ้นมากเลยอะว่าแบบเรื่องนี้จะแบบเสียน้ำตาไหมเพราะว่าพ่วงกับก็ไม่ธรรมดา
<laughs>
โอ้คือผมก็ไม่รู้ว่าพี่นิวพี่นิวจะทำอะไรกับเรื่องนี้แต่ผมก็เชื่อใจว่าพี่นิวก็น่าจะเต็มที่ครับ
พี่นิว ใช่ ใช่ แต่พี่นิวบอกว่าสดใสนะครับทุกคนใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าสดใส
คือ
สดใส
พวก
สดใสตอนต้นหรือเปล่า
ผม คือผมผมกับโชกุนได้บีฟมาว่าเป็นเรื่องที่สดใสแต่
ใสสดใส
จากดูแค่ pilot ผมก็ว่า
สดสดใสแหละ
จะสดใสถึงไหนนะใช่ไหม
ไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นกันครับ
ไม่ไม่รู้เลย
อ่าฮะแต่เราแบบเออเหมือนกับว่าเราต้องมันมันพลิกจากเรื่องที่ผ่านมาแบบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
อ่
ใช่
เออ
า
เรากังวลเรื่องอะไรบ้าง
กังวลเรื่องอะไรบ้าง
เออสำหรับการมารับบทนำเรื่องเนี้ยค่ะ
ของผมเรื่องว่ายน้ำเนี่ยนะ <laughs> เรื่องว่ายน้ำใช่เรื่องว่ายน้ำนี่แหละ
เรื่องแม่น้ำอย่างเดียวเลย
อืม
แสดงว่าเรื่องบทเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรพวกนี้สบายมาก
ก็เอาจริงๆก็มันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนขนาดนั้นครับแค่แบบเอ้ยแต่จริงๆมันก็เปลี่ยนอยู่นะ
เออเปลี่ยนอยู่นะพี่ว่า
เออโตขึ้นนะโต
เปลี่ยนแบบ
เปลี่ยนอยู่นะ
แต่ผมว่าไม่ความรู้สึกมันไม่ไม่ได้กังวลครับมันน่าจะ
ขึ้นนะ
ใช่ใช่
สำหรับผมกับโชน่าจะดีใจมากกว่าเหมือนแบบดีใช่ใช่ที่ได้เหมือนมา
น่าจะ challenge เราใช่ไหม
ใช่ครับ
challenge ได้
อืม
บทใหม่ๆที่แบบต่างจากคิมมอน
เออ
อ่าอ่าอย่าง
มาก
แต่
นี้นักกีฬาว่ายน้ำก็ต้องเตรียมหุ่นเตรียม
อ๋อใช่เตรียม
ๆโอ้อันนี้
อ่
หุ่น
ง่ายเกินอันนี้
า
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องหุ่นเลยโชกุน
ยังไงคะแอสตันยังไง
ยังไงยังไงมันยังไงมันยังไง
ต้องให้แอสตันพูดแล้วอ่ะ
แต่ผมเห็นเขาไม่ใส่เสื้อแบบบ่อยเกินผม
อ๋อในในตอนถ่ายตอนถ่ายนะครับตอนถ่าย
กำลังตกใจว่าเราไปถอดเสื้ออะไรให้เขาเห็น
ผม หมายถึงว่าตอนถ่าย
ไม่ใช่แค่ตอนถ่ายเอ้ย
<laughs> เฮ้ย
หยุดผมจะแฉ
อาจารย์
ผมจะแฉผมจะแฉทุกครั้งทุกครั้งหลังเวทีหรือว่าแบบตอนเปลี่ยนชุดอะไรโชกุนมีโอกาสถอดเสื้อตอนไหนจะถอด
เฮ้ย
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าผมหุ่นดีขนาดเขาผมก็คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เอา
อันนี้คือเรากำลังชมเขาว่าเขาหุ่นดี
<laughs>
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าเราก็คือต้องมั่นใจมากเราถึงได้ถอดเสื้อบ่อยๆถูกไหม
ขอบคุณครับ อ๋อมันมันแบบไอ้นี่ไงมันแบบช่วงเวลาเร่งรีบไงแบบว่าต้องเปลี่ยนเสื้อให้มันเร็วไง
หรือเราอยากโชว์เขา
อ่
อ๋ออ่ะเขา
ใช่
า
มีเหตุผล
ก็เลยต้องถอดเลย
อ่า
เออก็ไม่ได้ให้คนอื่นเห็นใช่ไหมแค่มีแค่แอสตันที่เห็
ใช่
อ่า
นเพราะอยู่ตรงนั้นด้วยกันก็เรียกว่าเตรียมฟิตหุ่นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยคือจากที่เห็นมาก็คือแบบแอสตันดูแบบเป็นแบบคิดบวกมากๆเป็นคนแบบว่าแบบเหมือนเหมือนไม่คิดไม่ไม่มีอะไรแบบเศร้าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังไงบ้างเราเขาเขาเขาพี่พี่นิวเขาให้อะไรเรามาว่าแบบเอ้ยเราจะต้องออกมาเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบเสาหลักของตัวละครนี้ก็เขามี background ที่อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่สดใสแล้วแบบคิด
อ่า
positive ตลอดเลยก็อาจจะ challenge นิดนึงพอแสดงเพราะเหมือนแบบมันต้องยิ้มมันต้องหัวเราะในเมื่อแบบในหัวมันมีอะไรแบบ dark dark
อืม
แล้วก็ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดที่ทำได้อะ
ใช่ไหมอุ้ยแสดงว่าเราทำกันบ้านกันมาเยอะแล้วนะพี่ว่าพร้อมเปิดกล้องแล้วล่ะถ้างั้นนะ
โอ้พร้อมเปิดกล้อง
พอพอพอ
แต่จริงๆก็พร้อมนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเรารอลุ้นดูว่าเรื่องนี้จะออกมาแบบยังไง
เออ
อืม
บ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่านี่ก็คือแบบช่วงใกล้แบบเทศกาล
อ่า
แล้วเออเรามีแบบคริสต์มงคริสต์มาสไปไหนกันหรือเปล่าคะสองคน
เฮ้ย คริสต์มาส
คริสต์มาส
อ่า
บอก
เอาละ
เฮ้ย
ไม่ไม่บอกดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไง
ไม่ได้ มันต้องเซอร์ไพรส์ดิ
ไป อ๋อ
โอเค อ่าผมกับ
จะจะเซอร์ไพรส์ไม่ได้อย่างเงี้ย
ผมก็โชกุนมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะ
อ่าใช่มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน
ว้า วคริสต์มาสเลยวันคริสต์มาสเลย
อาจจะช่วงนั้น
ช่วงนั้น
อาจจะช่วงนั้นมันจะเป็นเซอร์ไพรส์แบบประเภทไหนอะ
มีกับอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ครับ
ไม่เซอร์ไพรส์
เพลงไหมนะหรือยังไง
ไม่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 
ไม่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 
ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าถ้าผมพูดมันถ้าผมพูดมันจะไม่เซอร์ไพรส์ไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
คือผมก็อยากพูดแต่ว่า อาจจะไม่ได้
ใช่
เออ ยาวไปถึงค่ะ
เปล่า
รอรอดูกันทุกคน
ใช่ครับ
แต่แต่โดยปกติแล้วแบบคริสต์มาสเราแบบปีปีที่แล้วเราได้อยู่ด้วยกันไหมหรือว่า
ปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้ว
เราเคยฉลองคริสต์มาสด้วยกันไหมคะ
ช่วงบอย บอยอินเลิฟ
เอาละ
อยู่ไหม
น่าจะอยู่กับครอบครัวปะ
เออน่าจะอยู่ครอบครัว
อ๋ออาจจะเป็นช่วง Family อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่
ครับ
แต่ปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเราสองคน
อ่า
อ่า
ตัวตัวเป็นๆไหมคะหรือว่าออนไลน์
ต้องรอดูครับต้องรอต้องรอดูผม
เออต้องรอดูต้องรอดูครับต้องรอดู
ผมไม่อยากคือผมไม่คือผมอยากพูดมากๆนะแต่เดี๋ยวมันจะ spoil ไม่
ใช่
แสดงว่าเป็นอะไรที่เราแบบว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมที่จะที่จะแบบทำให้แบบ
เอา อ่ะถือว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆของผมกับโชกุนที่ทำกันเอง
อ่ะ ใช่ครับ
อ่า
โอ้เป็นสองคนแบบว่าคิดร่วมกันเป็นแบบว่าความคิดเรา
อ่าทำกันเองทำกันเอง
ใช่อันนี้ถ้าทำกันเองเป็นโปรเจกต์
อ่
อ่าไม่
เล็กๆสนุกสนุก
า
ใช่ออกมาแบบยิ่งใหญ่ grand เลยนะ
ไม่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 
ไม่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 
ใครเป็นคนตัดต่ออะคะ
ไม่ ไม่
พอแล้วพอแล้วผมไม่พูดจากจากวินาทีนี้จากวินาทีนี้ผมไม่พูดเรื่องเรื่อง
อ่าใช่ใช่ ใช่
แล้วปกติเราแบบว่ามีให้ของขวัญแบบคริสต์มาสหรือปีใหม่กันไหมเอ่ยเรา
เรื่องพอ
อื
สองคน
ม
นี่หรอ
นี่
คือเขายืนอยู่ตรงนี้อะผมพูดไม่ได้
ใช่ พูดพูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้
แสดงว่าเราก็มีเตรียมไว้
ก็ต้องมีต้องมีอยู่แล้วต้องมี
ต้องมีต้องมีต้องมี
เราเรารู้ใจกันแค่ไหนว่าแบบเฮ้ยซื้อไปเขาต้องแบบเอ้ยไม่ใช่ให้เขาไปเขาต้องแบบชอบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะผมว่าผมรู้แล้ว
ผมว่าเขารู้
หมายถึงว่ารู้ว่าเราจะให้เขาอะไรเขาหรือว่ารู้ว่าเขาจะให้อะไรเรา
ใช่ผมผมรู้ผมรู้ว่าผมจะให้อะไรเขาแต่เขาจะดีใจผมรู้
เอ้ย
ผมไม่รู้
แต่ว่าคือโชกุนมั่นใจมากว่ารู้ใจแอสตัน
ผมไม่รู้
อ่ารู้รู้
ยังไงคะเป็นยังไง
ก็ต้องเป็นของที่เกี่ยวกับ ถ้าเกี่ยวกับบาสเนี่ยอาต้าน่าจะชอบอะไรอย่างงี้
อ่า
มันมันมันเดาง่ายครับผม
อ่า
อ่าฮะแต่แต่ของแอสตันก็อาจจะแกล้งไม่รู้หรือเปล่าจะไปเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่า
ใช่ผมไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรให้โชกุน
เอ๊ะ
ไม่ไม่
แต่ส่งส่งไปที่สายตานิดนึงอะไรอย่างงี้อ่ะพูดถึงบาสแล้ว
ไม่ ส่งสิ
เออสตาร์ลิมปิกเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวจะใกล้สตาร์ลิ
เฮ้ย
คะใกล้แล้วเป็นไง
มปิกเออซ้อมกันมาเออ
ล่าสุดไปซ้อมมา
ไปซ้อมกันมา ทีมผมแพ้ แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่า
เฮ้ย
มีทรงอยู่นะมีทรงคิดว่ามีสิทธิ์ชนะปีนี้ แล้วก็ เหมือน ปีนี้ ทีมเรามีคนแบบมันมีคนสลับทีมเยอะ
มีนักกีฬา
อ่
อ่
อ๋อมีสลับไปสลับ
า
า
มา
ใช่เร็วผมว่าปีนี้ Lightning Cheetah น่าจะมีสิทธิ์ชนะนะครับ
อ่า
แล้วผมจะ
เออ
จากจากจากที่จากที่วันนั้นที่ซ้อมมาเราคิดว่าใครน่าจะเป็นแบบ ตัวแบบสำคัญของฟิงเออตัวตึงฝั่งตรงข้าม
นี่ไง
ตรง
ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เราเริ่มระวัง
อ่ะฝั่งตรงข้าม
เอาฝั่งตรงข้าม นี่
ไข่
ไม่มีเลย
อ่ะผม ผมให้สองคน
อ่า
หนึ่งพี่นีโอเพราะว่าพี่นีโอเล่นแรงมาก
อ่า
อุ้ย คือเอาใส่เอาแรงไว้ก่อน
อืม
อ่าอีกคนใครคะ
แล้วก็น่าจะพี่จอร์ดครับเพราะว่า
โอ้โห
ตัวตัวสูงขนาดนั้นก็ต้องต้องมี Impact ในเกมอยู่แล้ว
อ่า
เออ
แต่เราก็คิดว่าเราก็น่าจะได้ชูดไหมมีชูดไหม
โอ้ผม
โอ้โห ตอนซ้อมก็ได้ชูอยู่ดิ
อืมกี่ลูกดีคะ
ผมส่องผมส่องเขาอยู่
เออ
แบบหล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 บเนี่ยชู
แต่ก็เรามองอยู่คนเดียวอะเรามองอยู่คนเดียวอะ
เห็นผมเห็น
ปีนี้ปีนี้ผม
ฮะรางวัลเหรออ่ะอยากได้อะไรคุณอยากได้อะไร
อ่ามาเราอยากได้พูดเลยลูกมา
เออมาละ
โอ้
สามแต้มรัวๆแน่
เฮ้ย
อยากได้อะไรไม่รู้อ่ะอ่ะถ้าถ้ายิงเข้าต้องแบบต้องต้องให้แบบคุก
ยิงเข้าเหรอลูกเราเล่นบอลหรือเปล่าเอาเล่นยิงห่วงยาง
ถ้าถ้าชูถ้าชูเข้าก็ลูกหนึ่งขอคุกกี้หนึ่งชิ้นแล้วกัน
ว้าว
<laughs>
พี่มาซื้อให้
ได้
ก็คือระหว่างซาลิมปิกผม
ผมให้กล่องหนึ่งเลยอ่ะ
ผมผมยิงเข้าผมผมวิ่งไปที่วิ่งไปเลย
พี่ไปต้องป้อนทันที
ไม่สนเกม
อ่า
หลังจากที่
โอเค
อ่า
งั้นผมต้องเตรียมคุกกี้ไปแล้วแหละ
นั่งข้าง
ไม่ไม่ใช่ตอนแข่งผมไม่สนเกมเลยนะ
สนแต่คุกกี้เลยเนาะ
<laughs> คุกกี้
เออ
แต่ปีนี้ปีนี้ผมมั่นใจมากครับเพราะว่าปีที่แล้วผมตอนที่ผมเล่นผมเพิ่งกลับมาจากเอ่อที่ผมบาดเจ็บใช่
บาดเจ็บ
อ่า
แล้วก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปีนี้ปีนี้ผมพร้อมมาก
เออวันนี้พร้อมมากเออ
เออ
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเราเราแบบว่าต้องการกำลังใจจากคนข้างๆเลยค่ะ
ต้องการต้องการ
นอกจากคุกกี้แล้วอะ
เออ
มากๆต้องการมากๆขอกำลังใจ
เออเราเราจะไปเชียร์ไหม
เอาเชียร์ผมเชียร์อยู่แล้ว
หน่อย
ว่าแต่เราอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ย้ายมาทั้งสองคน
คุณต้องเตรียมป้ายไฟหรือเปล่าโชกุนต้องเตรียมป้ายไฟไปเชียร์หรือเปล่า
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวผมกรี๊ดแอตตันเดี๋ยวชูเข้าผมกรี๊ดอยู่คนเดียวเลย
เอ
เอ
เดี๋ยวผมกรี๊ด
อ
อ
ดังสุดเลยเอ้า
พี่รอตั้งกล้องเราอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเออเดี๋ยววันนั้นนะพี่ไม่
รอรอท่ารอถ่ายคุกกี้เออ
เออไม่ถ่ายในสนามแล้ว เดี๋ยวพี่โฟกัสกันที่โชกุนรอดูว่าจะเป็นยังไง
อ่า
แต่
โชกุนอีกอ่ะ
นอกอ๋อ <laughs> นอกจากซาลิมก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีแข่งบาสอีกด้วยนะเป็นอีก
ยังไงนะ
อ๋อ
รายการหนึ่งของ
อ่าใช่
อีกรายการหนึ่ง
ที่เป็น ทรีไฟทรีอะครับก็น่าจะเริ่มแข่งปีหน้าก็ฝากฝากติดตามด้วย
ที่ไฟจะ
ก็คือเราก็คือลงทุกสนามเลยเหมือนกันเนาะ
นะครับ
อืม
เป็นแบบว่าบาสนี่คือต้องมีแอสตันแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็คือข้างสนามก็ต้องมีโชกุนด้วย
จะไปดูไหม
สามอะนะสามสามไปได้เหรอ
น่าจะได้นะ
เอ้ยไปได้ก็ไปเอาสิ
เดี๋ยวนะย้อนไปสตอรี่นิดนึงโชกุนเล่นอะไรไหมคะแข่ง
เออเล่นฟุตซอลครับ
อ่า
ใช่
ไปซ้อมกับเพื่อนยัง
ไม่ไม่จนตอนนั้นผมสอบอยู่ก็เลยไม่ได้ไปครับ
อ่า
แล้วมีแบบนัดจะนัดซ้อมกันนอกรอบ
นัดซ้อมนอกรอบเหรอตอนนี้ยังไม่มีนะครับใช่
แต่เราเก่งใช่ไหมเราแบบเป็นแบบนัก
<laughs> ยังไม่มี เก่งไหมเหรอ
เออ
ไม่อยากพูดเยอะสิ
ต้องการกำลังใจ
เปล่าแบบไม่เก่ง
อ้าวถ้าเขาเตะเข้าเราให้อะไรคะเมื่อกี้เขาให้คุกกี้เราแล้ว
เออใช่ถ้าผมเตะเข้า
เออต้องอัดฉีดนิดนึง
จะเข้าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเข้าสิ
<laughs> โอเคโอเคโอเคอ่าแล้วเตะเข้าก็เดี๋ยวให้คุกกี้สองชิ้น
โอ้ย
โอ้โห โอ้
สายกิน
เออแต่กำลังใจได้มา
อ่าไม่ไม่ถ้าถ้าถ้ายิงเข้าจริงๆนะอันนี้ผมรับปากเลยถ้ายิงเข้าจริงๆจะวิ่งบนสนามแล้วไปก่อนเลย
อ่ะ
เฮ้ยอ้าวพูดแล้วนะ
พูดแล้วก็ทำไม่ได้
อ้าว อ้าวพูดพูดพูดแล้วนะคุณแอตตันอ้าว
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้
อ้าวได้
ทั้งสนามพี่ไม่โฟกัสคน
เออพี่โฟกัสแค่โชกุนแล้วนะเออ
ได้เลย
โชกุนไปซ้อมหน่อยนะลูกจะได้ยิงเข้า
ใช่
เออกำลังใจมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมอุ้มบอลวิ่งเข้าโกลเลย
โชโชกุนโชกุนเราเราเคยเตะบอลแล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าเคยเป็นเล่นอยู่แล้วเราเตะเข้าบ้างไหม
อ๋อเคยเคยครับ เคย แต่เขาแค่เกือบเกือบเข้า
ไม่มาดูแอสตันแบบต้องเข้านะเออเฮ้ยครั้งนี้กำลังใจมาแล้วนะ
แต่รอบนี้ต้องเข้าไง เอออยากโดนกอดอีก
เอาแล้ว พอไหมอะพอไหมอะ
ได้เลย อืม
ถ้าเตะเข้าแล้วได้กอดพอไหม
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เออเอองั้นแบบว่าชวนให้แฟนๆแบบว่ามาเชียร์พวกเรากันหน่อยดีกว่าระหว่างรอซีรีส์
ก็มาเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับผมบอกได้เลยว่างานนี้สนุกแน่นอนครับ
ก็มาเชียร์ Lightning Cheetah ด้วยนะครับรับปากว่าปีนี้ชนะแน่บาส
นะรับปากด้วยว่าฟุตซอลก็ชนะครับนี่นี่เพราะว่าผมจะยิงประตูนี่
อันนี้เราเราลองเราลองซ้อมๆกันหน่อยดีไหมซ้อมๆสมมุติว่าแบบว่าโชกุนยิงประตูเข้า
ฮะ
เลยเหรอ
พี่อยากเห็นก่อนคนอื่น
ฮะ ฮะ
ซ้อมไปซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมว่าสมมติโชกุนยิงประตูเข้าให้ทำยังไงนะคะมันจะต้องยังไงคะอ่ะ
ซ้อมเหรอ ฮะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องรอดูมันจริง
สอง
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
ซ้อมพี่ให้ซ้อมก่อนไงซ้อม
ฮะ
อ่ะก็สมมติ
ซ้อม เออเออเอาละเอาละ
อ่ะ สมมติอ่ะอ่ะ
ไกลไปลูกไกลไปป่ะ
อ่ะ ปั๊บปุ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 ๊บนี่เข้าแล้ว
แล้วผมวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวกระโดดแล้วก็อึ๊ะ
เฮ้ยกระโดดก่อนนี่คุ้นๆเหมือนกันนะเหมือนเคยมีมาก่อนเลยเหมือนเคยมีใครกระโดดก่อนในสนามมาก่อน
เอออ่ะแล้วถ้าสมมติว่าแบบว่าแอสตันเขาแบบชูตบาสเข้าล่ะคะมันจะยังไงนะ
ฮะ
อ๋อโอเค
นี่เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปในสนามเลยนี่
ทันไม่ทันทันไม่ทันเป็นเรื่องของพวกพี่นะคะของดีมีครั้งเดียวเอออุ้ยกำลังใจต้องมาแล้วล่ะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากแฟนๆติดตามพวกเราสองคนนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ Seventeen Spring ครับใบไม้ผลิปีที่สิบเจ็ดครับ
แล้วก็ฝากตัวพวกเราด้วยนะครับโชกุนแอสตันแล้วก็
ใช่
มาเจอกันเยอะๆเนาะอ่า
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะ
อ๋อ
<laughs>